ได้บ่นะ
ได้บ่
ได้บ่
แข็งแห้งแท้ ค่อยๆเด้อระวังลม ไป หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามนะ
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่ามาพบมาพ้อกับบ่าวพามีอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นไผเนาะทางหลังนี่เนาะ
สบายดี
โดยสบายดีลูกหละเนาะมาพบมาพ้อกับบ่าวพามีกับอ่าลูกสาวอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อมื้อนี้มื้อนี้คุณอ่านุ่งเสื้องามแท้มื้อนี้ลูกหละหึ อ่ามาหาน้องน้ำผึ้งพี่น้องเอ๋ยเนาะช่วงเช้าๆมื้อนี้มื้อนี้ทางบ่าวพามีสิพาลูกสาวไปอ่า จูดขี้เหงื่อเนาะพี่น้องเนาะจูดกระยะก่อนเพราะว่ามันลายแล้วพี่น้องเอ๋ยทางสร้างเพิ่นกะเพิ่นเฮ็ดอยู่ข้างในนะลูกเนาะ
โดย
เฮาก็พาเพิ่นอ่าทำความสะอาดอยู่ข้างนอกพี่น้องเพราะว่าให้มันสะอาดแน่เพราะว่าน้องอุทัยเพิ่นก็ตื่นมาแล้วเพิ่นก็อ่าทำความสะอาดแล้วเพิ่นจังไปเวียกไปงานเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ว่าน้องเพิ่นเราก็เมื่อยแต่ละมื้อก็ได้ มื้อนี้ก็สิพาลูกสาวทำความสะอาดเฮาสิไปจูดอยู่ไสนี่ฮะลูก
จุดในคุมบ่อนทางคืนน่ะ
ไกลเติบบ่
ก็บ่ได้ไกลปานใด
โดยพี่น้อง ไปจึงได้เฮาก็ไปเบิ่งเลยเนาะพี่น้องเนาะว่าสิเป็นจั่งใดมื้อนี้บ่พามีพาลูกสาวอามาส่งเช้ามื้อนี้มากับน้องลาตีพี่น้องแล้วก็น้องน้ำผึ้งเนาะโดยเพราะว่าสาวลำพรคาเวียกคือเก่าพี่น้องยังบ่ได้มานำกันเด้อช่วงนี้เนาะโดยไปจั่งใดก็พาลูกสาวทำความสะอาดเนาะพี่น้องอย่างน้องลาตีนำพี่น้องเอ้ย
สบายด
มานำกันคือเก่าสองไอ้น้องมื้อนี้มาแต่เช้าเนาะ
ี โดย
สร้างเยันว่าเฮามาก่อนสร้างอีกบ่จักเนาะลาตี
สร้างยังบ่ทันมาซ้ำ
โดยมานำกันคือเก่าน้าบ่าวซื้อขนมลูกหลานแล้วก็คงแนวอยู่แนวกินเด้ออ่าตอนเที่ยงพอดีสิให้สร้างเพิ่นเนาะลาตีเนาะก็ให้น้องน้ำผึ้งกินนำอ่ะลูกอ่ะ
ขอบใจ
โดยเออแบบนี้แหละเนาะอยากเป็นคนฮู้เนาะลาตีเนาะ
โดย
อ่ามื้อนี้บ่าวพามีและน้องลาตีสิพาอ่าน้องน้ำผึ้งเนาะอ่าไปจูดขี้เหงื่อไปทางใดก่อนนาง
ขึ้นไปทางนี้แล้วก็เลี้ยวไปทางนั้น
อืม โดยโดย โดยพี่น้องเอ๋ยเนาะไปจับกล้องให้ทางน้องลาตีนำอ้าโธ่ รถเก็บก็เฮิงๆจังมาเทื่อหนึ่งเนาะละตีเนาะ
ต้องได้เอาไปเอง
แม่น
เอาไปหมด
ไปหาบ่อนถิ่มก็ยากเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่ารถเก็บก็สิมาเฉพาะวันเสาร์กับวันอาทิตย์บ่หรือว่าจั่งใดต้องมีมื้อเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย
จุดน้ำมันไว้อยู่อ่ะ
อ่าเอาทางหลังไปอีกนะหาธงดำนะมาใส่รถลูก
นี่ค่ะ
อันนี้หาตัวดำๆหาธงดำมาม้วนใส่น้องน้ำผึ้งนะ
ปล่อย
เราต้องจูดไปมือละหน่อยพี่น้องเอ้ยอ่าแก๊สมีฮะลูกจูดทิ่มเนี่ยนะอ่าพืชนี่ฮะละติเออเราต้องเฮ็ดซอยสร้างเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ก็ไพ่
นี่บ่
ก็ไพ่อยู่ข้างใน
อืมไปเอารถลูกถอดเกิบก่อนเด้อจังเข้าไป
แม่นมัน ยิ้มสบาย
แม่นแม่นทีมรถนะมีแต่ยุงน่ะเห็นบ่
อืมยุงมันอยู่ในนี้เนาะ
แม่นอุ้มเอาเลยบ่
ต้องยาง
<laughs> เออเดี๋ยวนี้หานางนี่ตัวนี้น้องอุทัยแล้วก็อันมาแต่เวียกพี่น้องเอ้ยแต่ก็บาปเนาะย่างไปย่างมาเรากะ
อืม
บางเทื่อก็ขี่รถถีบที่บ่จันซื้อมาให้พี่น้องเอ้ยบางเทื่อเราก็ย่างไปป้าโธ่
จุดยาแนวจุดยาแนว
ข้างใน ติดยาแนวบ่
นี่นะ
อืมกำลังลงยาแนวเนาะสร้างเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยมาผู้เดียวคือเก่าเจ้ามาแต่เช้าอีหลีซะเนาะ
ผมก็นี่เนาะ
เออกำลังลงยาแนว โดย
ป้ามันมี
พาน้องไปทิ่มขี้เหงื่อก่อนสร้างเลย
ถึงมาใส่ละยืมน้ำเพิ่นได้
เออ
ไปไหน
ได้ยิน
อืม
ลุงแหละมีบ่กระไพ
ยืมน้ำเพิ่นก็ได้
กระไพมีบ่ยืมยืมไปจุดขยะบ่มีบ่ไปไปหา
ลุงแด่เออเบิ่งรถในเฮานี่เด้อพาน้องไปถิ่มกระยะก่อน
อ่ามันเป็นพวกหนึ่ง
อืมเอาแล้วบ่กับไฟหานาง
บ่มีค่ะ
เอ้าบ่มีเอ้ยเจ้าน่ะเขาสิกลับมาอีกเนาะ
ไม่
บนถิ่มก็ใกล้ซ้ำพี่น้องเอ้ยแถวนี้ต้องท่ารถมาเก็บเนาะเพราะว่ามันหลาย
บ่มีรถขยะแถวนี้เนาะ
เออแม่น
ย่าเอามาถิเองเลย
นี่บ่ละติอยู่นี่บ่
จูดได้เองเลยเนาะ
อืมคือใกล้เฮือนเพิ่นแท้นี่
เอ้าเพิ่นว่าว่าจูดอยู่นี่ได้เลย
บ่
เพิ่นก็มาจูดทุกคนเลยแหละเห็นนอนเพิ่นพึ่งเนาะ
อืม
นี่ไง
ก็ได้เงินแล้วเงินเรา
ป้ามันอยู่
เอาเฮาจูดใกล้นี่เอาอันนี้นี่นี่อ่ะจูดทีละหน่อย
จูดได้ แบบมันเบาๆมันมันสิมอนไว้อยู่ดอก
อืม
เราต้องเผาได้
แม่นบ่
ถึงแท้ต้องจูดยามแลงมันจั่งบ่ลมเนาะ
แม่นเอากล้องขึ้นลง
บ่ต้องให้มันลามในของขึ้นก็ได้เพราะว่ามันมีน้ำตาเด้
อืมสุเจ้าต้องเก็บมันนี่ออกมาก่อนนี่ เก็บสลามนี่มาก่อนนี่ฝดใหม่นี่
มีแต่แก้วเนาะ
ระวังเด้อ อืม ระวังแก้วได้ละตีเอ้ย เหยียบแก้วพอแห้งแหละ
เนาะ บ่ต้องให้มันจูดดอกอันนี้
อืมยับไปอีกตัวน่ะบ่มีบนถิ่มเนาะน้ำผึ้งเนาะ
บ่
แม่นจับกล้องให้น้องลาตีพี่น้องกับบ่าวพามีกะ
ใหญ่โพดบ่อันนี้ไปทางไหนล่ะเราสิเอาไป
อืมได้แล้วนาง
บ่ให้มันลามเนาะ
เอาไปเอามาเที่ยวหนึ่งบัดนี้ก็ได้เลยแหละ จูดทีละหน่อยเนาะ
อืมมันคงสิมอนไว้อยู่ดอกมีแต่กระตุกไปมานี่
เออเก็บไปลูกพอปะไว้ลายมือมันแห้งอันนั้นเนาะละตีเนาะ
แม่นมันอยู่
มันแห้งหลายพี่น้องเอ้ยกี้ว่าถ้าสาวลำพรมาเมื่อก่อนนะก็ซุมข่อยไปถิ่มได้น้องละตีเอ้ย
หลายโพด เนาะ
แม่นแบบบ้านเฮาเด้อยู่ส่วนนั้นน่ะมันมีบ่อนถิ่มขี้เหงื่อเด้
อืม เขาเจ้าก็ไปถิ่มเลยเนาะ
แม่นอยู่พุ่นนะมันมีบ่อนจูดอยู่พุ่นนะ
แม่นหลายแถวนี้บ่ค่อยมีมีแต่บ้านคน
แม่น ฮุบไปเลยกับสาวลำพรเต็มรถมื้อนั้นน่ะ <laughs>
ไป
เลยพาลูกไปเอาอีกเที่ยวหนึ่ง
ไปไปเอาอีกอยู่เรือนมัน
รุ่นนี้หอบเอารถเนาะรุ่นนี้เนาะ
ห่อๆมาเลย
รุ่นนี้รุ่นหอบกระยะเลยรุ่นนี้ <laughs> บ่
หนักบ่
ได้บ่ลูก
หนักบ่
บ่บ่บ่นักปานใดลูก
หาก็มีแต่อันนี้เนาะมีแต่แป้งเอา
ลูกเอิ้นน้องกับลูกแล้วบัดนี้ <laughs> เอาเลยเอาเลย
มันต้องเอาอันนี้เข้าก่อนเอาเข้าก่อนมันมันหนัก อืมเอาไปขายได้มาจังเนาะ
อะไร
เก็บ
อืมไปขายได้บ่
มันหา
เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์เพิ่นว่าได้ไปนะเพิ่นว่า
ได้อยู่มันขาดแบบนี้
ไปแล้วเฮาไปเฮาพุ่นนะเฮาแยกเนาะล่ะเนาะตัวใดอันเศษอันอิฐอันกะโหลแล้วเฮาเอาออกเนาะอย่ามันแตกเด้ เอาออกก็ได้นี่ฮะนะ
บ่เอาใส่เลยก็ได้อย่ามันลง
แม่น เดี๋ยวจะหน่อยเฮาจังไปกิน
หยัดลง
ยังไม่แก่โดนจักบ่
อันนี้มันก็ติดกันเนาะ
อืม ยังได้อยู่เด้ค่ะ
ท่านจะเอาไป
เอาไปเลยลูก
เอาไปไปเลยนั่นแต่ว่าเราต้องเอาตัวนี้ไปถิ่มก่อน
เฮาต้องจูดทีละหน่อยก่อนนะเพราะว่าพื้นที่เฮามันแคบเนาะละติเนาะ
จูดไว้กับย่านอันนั้น
อื ม ป้าไว้ก่อนค่ะ
ปะก่อนก็ได้ตัวนี้ก่อน เอาตัวนี้ก่อนก่อน
เอาตัวนี้ไปเลยถูกเลยเนาะ
อืม
น้ำผึ้งก็สิจับกล้องให้นาบาวบ่ นาบาวสิซื้อไปเกอละตี
เบาเลย
เออเอามา
มันบ่นานปานใด
อาจะเฮ็ดคือจะจับให้อันแม่ลำพรกับบ่าวมื้อนั้นเด้อ
เลย
ให้มันเห็นเด้อ
มันหนักอยู่แล้ว
เออ สบายดีพี่น้อง อ้ามีหยังคือใส่โลออกอันนี้ละติ ใส่มันใช่
ไม่ได้ก็เห็นแบบนี้ก็ได้นะ ได้บ่น่ากลัว
เห็นบ่
ปักอย่างนี้ปัก ได้อยู่
ไปก่อนไปก่อน เดี๋ยวนี้ เห็นอยู่บ่ลูก
เห็นอยู่
อันลุงยืมกับไฟเนี่ย
บ่มีเพิ่น
มันมีกระไฟไปยืมเนี่ย
อืม
เอาไปก็ไป
เห็นบ่ บ่มีบ่เจ้ากะ
คนบ่สูบยายากเลย
เร่ไปครับยืมมันพูดย้อนในตู้กัน
เออเออเออ
คนบ่สูบยายากเลยมากระไฟ
อ้ายเอาไปจูดจริงอ่ะอยู่พุ่นเนาะของงานน้องน้ำผึ้งแม่นบ่ลูก
เลย
จับให้มันเห็นได้อลูกเด้ออย่าให้เห็นกล้องกันเด้อ
เลย
นักเสือได้นี่นะ ไปก่อน ของน้องอุทัยเราไปจูดที่เหงื่อเรากัน เดี๋ยวก่อนเราเห็นเวียกกู ครับยืมกับไฟก่อน แต่เขาจะจูดมือเดียว กระเป๋าเสื้อผ้าทำมันเปื้อน
จูดเธอเดียวกับบ่ได้มันนั่น
จูดทีละหน่อยแล้วต้อง
มันนานมอน
จูดทีละหน่อยแล้วต้องเป่า
ดีด้วยหน่อยค่ะ
ต้องได้เป่า
แพ้มือกล่องว่ะ
มือกล้องให้มันเห็นนะลูกเด้อ
เลย
ลูกก็ว่าดังๆแน่ลูกก็ได้
ไป
ดังในคลิปอย่างนี้แต่เสียงคอ
ถ้าบ่มีไม้บ่เปล่าเลยนี่
โดยเสียงดังๆแน่ เมื่อได้ไก่พอว่าดังลูกว่าดังๆนี่ลูก
เนาะ ให้มันทันเด้อลูกหล่ะมามาก่อนนะบ่าวก่อนก็ได้จ้ามาพี่มาก่อน
เปิดพอเลยนะจังว่า
อืม มาเห็นบ่
เห็น
ได้จะย่างไปก่อนนะบ่าว อืม ระวังได้ละตีเอ้ย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
สิฮอดแล้วพี่น้องเลย แจ้งหมดลูก มาพี่ฮะต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนแล้วนี่ มามาเจาะอาจูบตัวนั้นก่อนเนาะ
ต้องออกก่อนจะมันสูงเพื่อนหน่อยนะ
อืม เห็นบ่ล่ะ
เห็น
อ่ะละตีอ่ะ
มันอยากมัวๆแต่ของเวลาตีน่ะ
เบิ่งอาทิตย์แปลง
เบิ่งดูหั่นน่ะ
เนี่ย
แม่มันเป็นแบบนี้ล่ะเอาเป็นไง โอเค จึงอยู่แบบนี้แหละ แต่ว่าเพิ่นมาจูดเพิ่นมักเอาแก้วมานำเนาะ
อืม
เราต้อง
ระวังเหยียบเกียร์อะ
ต้องอยู่ไกลๆอย่ามันแก้วอย่าแก้วแตกใส่หน้าเนาะพี่น้อง
บ่ระวังมันแตกใส่หน้าเด้ แม่น
จูดแล้วแล้วนี่ <laughs> จูดแล้วแล้วโป๊ะบ่
อืม เบิ่ง
อ้าวก็ไฟเพิ่นคือกันขีดบ่ได้ เนี่ยอันนี้มันแข็งเด้ระวังมันดอนเด้
อืม
เบิ่ง
เออมีแนวนะ
มาเบิ่งไอ้เฮ็ด
ได้บ่
บ่เฮ็ดอีกละ มันอันนั้น
ได้อยู่มัน
มันคืออันนั้นบ่ได้
หินมันสิออกบ่ไขหัวมันออกก่อน เออไขฝามันน่ะ ได้บ่บัดนี้
อืม
เออ
มันเอาทองเพิ่นก็ได้เนาะ
เฝ้าแล้วซุมเฮาบัดนี้เนาะละตี
ทำที่เปล่า
<laughs> เอางับมันพี่ก้อนลูกอันนี้ค่ะทางหลุดเพิ่นมาเลยนี่
เรียกได้ลูกแล้วค่อยไวเนาะ
เออ
นี่ใส่ที่ติดแล้ว
ของน้ำผึ้งยามเด้อบัดนี้เด้อเตรียมยามเด้อ เฝ้าแล้วบัดนี้
เอาที่ก่อนก็ได้ อ่ะใส่ที่
<laughs> เออจกออกเทื่อละอันนะ อ้าโธ่ ไหนกลุ่มๆบัดนี้ละตีเนาะ
เบิ่งก่อนบัดนี้ <laughs> อาจจะบ่ลามดอกเพราะว่ามันบ่มีอันนี้นะ
เออ
บ่มีไม้ยาวๆเนาะมาเขี่ย
สามคนเฮา ผู้ผู้ฝั่งนั้นผู้ ระวังเหยียบแก้วเด้อ
ให้มันแห้งมันแห้ง อยากมีแก้วนั่นนะ
อืม เวลาเพิ่นมาถิ่มเพิ่นสิถิ่มแก้วมานำเนาะเอาแก้วมานำ
ไป อยู่ไกลๆเด้อ ไป หนึ่งสองสาม มันบ่มีไม้อีกอันนึงเขี่ยใส่เนาะ เบิ่งในตีนเจ้า ยังอยู่ตัวนี้นั่นเนาะ
ให้มันอันนั้นก่อนนะ
ตัวนี้บ่ผ่าบ่
ให้มันดัด
แม่น แม่น น่าจะเบิดมื้อนี้เนาะเราพากันเฮ็ดเนาะ
อืม
สามคน ช่วยกัน เดี๋ยวเฝ้าก่อนจักหน่อยก่อนเนาะ
มอนไว้อยู่
อืม ถ้าให้มอดก่อนบ่จั่งเมือหรือว่าจั่งใด
ถ่ายให้มันมอนหน่อยหนึ่งก่อน
อืมเดี๋ยวเราไปเอาอีกเนาะ
เอามาอีกใหม่
ไปเอาอีกก่อนพี่น้องเอ้ย ไปจูดอีกก่อนพี่น้องเอ้ย
อย่าเพิ่งไปจุดก่อน
เดี๋ยวเอาลงเลย
ถิ่มใส่อะไรหลัง ไม่ถอก็ได้อันนี้เลย อืม
ขาดเลย
มันบ่ถือไพ่มัน มันถือไพ่หรือเปล่า
ไหม้อยู่บ่นาง
มันใหม่ดอก เพราะว่ามันเป็นหนุนในทางในมันเนาะ
อืมไป่ะซะเฮากะเฝ้าก่อนบ่
ไป ไปเอาอีกก่อนก็ได้
ไปไปเอาอีกก่อนพี่น้องเอ้ย
ไปแล้วก็แป๊บเดียวก็มา
ใจ
ตกใจบอก จักจะเงียบบ่อ้ามใส่
แต่คนตัว เจอที่
ได้บ่นาง
ที่ได้ลืม
ได้บ่
ง่ายนาง
แข็งแห้งแท้
มึงนี่ก็ได้หรอก
คือว่าดังหลายหัวหน้าเอ้ยแฮงมาร้องแม่
ไปเลยบ่ ไป
สร้างกับว่าดังแท้
อืมแบบว่า
มึงเห็นบ่หอน
เอาไปใส่ซะ
มึงเห็นบ่กูเช็ดกี่นี่ มึงเห็นบ่
หอยได้หอยตีละบะ
คันบ่บ่ไหวแล้วบอกเด้อ
ไอ้คนมัน
มันหนักแล้ว
มันเรื่องมัน
เฮ้ย
ได้บ่นาง
ได้บ่
ได้บ่
แข็งแห้งแท้
บ่ก็จะเข้าพูดแล้ว
ค่อยๆเด้อระวังลม ต้องจะต้องถอยหลังแหละมันจังมันจังหลง เอ้ยนางพักกันตัวนี้เนาะ
ตัวเมื่อคืน
ทางไหนทางนี้ไปทางไหนนะ
ครับยังเลยบริการ
อยากให้พ่อ อยากอะไร
กล้องบ่ทัน พักก่อนลอยแขน มา
สอนกันสองอัน ดอก
มาเข้ากันเด้อ
เอาเลยปะ
เข้าก่อนเด้อเด้อเด้อ ให้มันเห็นนะลูกเด้อ หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามนะโอ้
ปึ้งรถเนาะนี่ ฮะเฝ้าก่อนเนาะลาตี
ต้องได้เผาให้หน่อยมาถิบมาได้กันแล้ว
แมน จะบังคับกล้องเป็นบ่น้ำผึ้ง อืมใช่ค่ะเบิ่งให้นะบ่าวเบิ่งดูค่ะ
เป็นได้เห็นไหม
ว้ายูทูบเบอร์น้อยบ่นี่ฮะ ส่องไผนี่ฮะจับให้นี่ส่องไผ
ของเอื้อยลาตี
อืมเจ้าคุ้มตัวใดฮะกล้องเจ้าคุ้มตัวใด
มันตกกลางนี้
เออเจ้าก็เบิ่งเด้อว่ามันได้บ่เด้อ
เลย
เฝ้าก่อนพี่น้องเอ้ย
มันม่วนไว้แต่มันถ้ามันเป็นอันนั้นมันสิอันนั้นนอน
แมน ถือว่าจูดเบิดเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น เบิด
เดี๋ยวไปเอาอีกก่อนพี่น้องเอ้ยเฝ้าเบิ่งไผก่อน
ไปเอาอีกแล้วพี่น้อง
โดยเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ว้าโธ่จูดลายก็บ่ได้เนาะละตีเนาะ
อืมโดย
เพราะว่าลมแน่พี่น้องเอ้ย
แบบต้องแบ่งจูเทละหน่อยเอา
แม่นแบ่งจูดมือละหน่อยมือละหน่อยแต่ว่าจูดคู่มือเนาะ
โดย ก็เบิดไป
โดยก็เฮ็ดจังไดแบบจักซอยเหลือน้องเนาะ
โดย
จังไดพี่น้องเอ้ยสงสารได้แบบมันหกเครือที่จริงสร้างกับเพิ่นก็บ่ได้ให้เฮาแบบทำความสะอาดดอกเนาะ
โดย
เพื่อสร้างเพิ่นสิเฮ็ดแล้วเฮาก็ต้องซอยเพิ่นเนาะลูกเนาะ
โดย
ให้มันสะอาดสะอ้างแน่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเวลาเพิ่นเฮ็ดเวียกมันก็จังสะดวกสบายเนาะละตีมันก็จังบ่ได้แบบเกะกะเพิ่นเพิ่นก็อ่าเวียกงานก็จังดำเนินการสะดวกสบายเนาะลูกเนาะ
แม่น
โดย
โดยจังได้ดีใจอยู่บ่นะบ่าวมาซอย
ดีใจ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ
โดยบ่เป็นหยังเนาะละตีเต็มใจช่วย
โดย
แม่ลำพรเป็นหยังล่ะคือยังบ่มา
แม่ลำพรถามหาแม่ลำพรอีกแล้วละตีเอ้ย
อืมโดยคิดฮอดไว้ล่ะ
คิดฮอดบ่ลูก
โดย
เอ้ยคันละมาสิกอดลำแบบแน่นๆเลยบ่
โดย
อืมเจ้าลองกอดเออละตีดูคันเจ้าแพงเออละตีแพงลาวอยู่บ่
แพง
เออ
<laughs> โดย
สนิทเนาะละตีเนาะแบบคือละตีแล้วสิมาตอนเช้าๆแพงเอื้อยอยู่บ่
แม่น โดยก็สิสนิท
แพง
อืมระหว่างแม่อะ แม่ลำพรกับเอื้อยละตีนี่แพงส่ำกันบ่หรือว่าแพงไผหลายกว่า
แพงส่ำกัน
แพงส่ำกันบ่าวพามีได้สาแพงอยู่บ่
โดย
ส่ำกันบ่
โดย
เออ โดยโดยอาจังใดพี่น้องเอ้ยชาวลำพรเพิ่นยังคาเวียกเด้อลูกเด้อประมาณอ่าตอนแลงๆเพิ่นก็มาหาแหละเนาะหรือว่ามื้ออื่น
โดย
หาจังใดคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้
โดยสบายด
สบายดีี
โดยสบายดี